สวัสดีครับสุรศิลป์พาโชคมณีพารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทางพ่อปรีชาลูกเทวดางวดที่ผ่านมาให้ ศูนย์เจ็ดนะครับ เขาศูนย์เจ็ด ตรงตรงบ่ได้กลับนะครับสำหรับแนวทางพ่อปรีชาหนึ่งเมมีนาคมนี้เอาไปฟังไปตามน้ำกันครับ
ส้มเด้อครับพ่อพ่อสอพาโซกแม่นวล
สวัสดี อ่า เมื่อนี้มา
โศกไส้สรสินมาหมด
เป็นจังได ครับ
เมื่อนี้คือให้จวดเทียเดียวจบมันเด้อบ่มีต้อยมืออื่นมือ
เอาเอา
มาฮอดจวดเลยตัวนี้
ฮื้อก็บ่มี มืออื่นมือฮื้อก็บ่มี
บาดนี้ลืมถามงวดที่ผ่านมาเป็นจังไดโชคหมานบ่
โชคมานศูนย์เจ็ดตัวเดียวหกหมก
บ่
เออ
โอ้ย
ได้ได้หาโตท่านก็เอาละ
พี่น้องเถือก เมื่อบ้าน
ก็ถึงน้ำอยู่
ครับ
ก็มางุ่มง่ายถ้าบัก สามเจ็ดนี่ละสามหกลืมเอาวันนี้
อ่า
ก็ซื้อห้าสามหกโอ้ห้าสามเจ็ดนั่นแหละ
แต้มเดียว
พลาดแต้มเดียวเลย
เอาวันนี้เอาไหมพอ
บัดนี้บ่งุ่มง่ายแล้วไปบัดนี้ ลาบยื้อแล้วบัดนี้
วันนี้เด้เป็นจั่งใด
งวดนี้คักขนาดเลย
คักแนวใดพอ
คักว่ามันต้องถึกมันดอกงวดนี้
มันต้องถูกบ่
เธอคักถึกนะ
ได้มาแต่ไสเลขน่ะ
นี่กระสุนบนคนอุดรคือเขา
คือได้ยินว่าปู่มาหา
คือว่าฝันพ่อ
เนี่ย
คือว่าฝันแล้ว
เออฝันแล้วปูมาเพิ่มใหม่ตัวที่สาม เออ
อืม
ตัวที่สามปูเพิ่มใหม่มาขึ้น
ปู่มาวางใดล่ะพ่อ
ก็เป็นนกมาเลยล่ะ
โอ้เป็นนก
นกมาน่ะเขามาหกคนเขามายิงเอา นก บักข้อกาบักกากาพี่ใหญ่เนาะ
จ้า
สู้ได้หลายไหนสู้มาหกคนเนี่ยพุละตัวละพ่อสินะ บ้านนี้มันมีอยู่สองตัวเนี่ย มันเลี้ยงลูกมันมันน่ะหมวดผมไล่จับเอา พ่อสิเอาเด้อวันบ่ให้คาสินะว่า
อืม
ตัวละร้อยนี่พ่อเออร้อยเอามาโลดเลยเอาน้ำเขาวัน
อืม
เอามาแล้ว มาหอดเฮียนแล้วก็ขังไว้ซุ่มไก่ล่ะ ขังซุ่มไก่ บอกบอกในใจเนาะ ตัวผู้กูดีคากินนะกูดีคาลาบกินนะสิว่า
อ่า
กูจงไว้ตัวแม่พอได้เลี้ยงลูกไปนะ แต่นี่
อืม
จงไว้สามตัวมันก็
ซื้อนกมาน้ำเขาน่ะ
ฮะ
ซื้อนกมาแต่น้ำเขา
แม่น
มาขังไว้
ขังไว้ ลูกมันสองตัว
อ๋อ
ลูกมันซ้ำเป็นหนาหักนั่นซ้ำมัน ซ้ำลูกเป็ดลูกห่านนี่ล่ะ
จ้า
ยางว่าวุ่ยวุ่ยตาหักนั่นน่ะ
อืม
เลี้ยงไว้
บัดนี้ป้าจังใดบัดนี้คือว่า เป็นเลข
ก็เรียกกันแล้วก็สองมาคักเออ คือสองนี่ ลูกกับสองตัวพ่อแม่ก็ย่างละสองเนาะ
โอ้
อืม
สีใส่นก
นี่ได้นกแล้ว
ก็เลยเสียมาจับเป็นตัวที่สาม
แม่นตัวที่สาม
พอปีซ่าให้สองตัวไปแล้วบ่
ให้สองตัวไปแล้ว
มีตัวใดแน่ให้ไป
ก็มีสามแปดนี่แหละครับ สามแปดสามเจ็ดครับ
จ้า
สามสี่
อ๋อ
ตัวนี้นะ คือจะหันน่ะ
บัดนี้พ่อ พ่อปีซ่าก็เลยสิเอาหลักร้อยมามาฝากมื้อนี้
เอาหลักหลายมาฝากคือให้จบแล้วคือบ่มีอีกบ่เพิ่มเติมบ่เติมใหม่เลยว่าดอกบ่คือเก่าแล้วบัด
เลข เลขพ่อปีซ่านี่คันได้เข้ามันสิเข้าแต่ให้ครั้งแรกเลยดิพ่อปีซ่า
แม่น คือแม่นวลว่าน่ะอย่าไปเปลี่ยนตัวใหม่เด้อบัดนี้สิเชื่อเอาความเล่าบัด
จ้า
บ่มีเปลี่ยนบัด
คันให้ครั้งแรกนี่เลขพ่อปีซ่ามันสิตรงเป๊ะเลยเห็นบ่คือศูนย์เจ็ด
เปลี่ยนเลย ก็เบิ่งเด้อคันบ่ซื้อเจ็ดแปดอยู่ล่างนี่ ได้ให้นำหมดน่ะเลขงวดนี้
อืม
ตัวเดียวหกหกเลย
เอ้ยได้มาแต่ใส่เจ็ดแปด
เจ็ดแปดก็สูตรอุบลคนอุดรนี่ล่ะ
โอ้สูตรอุบลนี่แม่นอยู่ตัวนี้
แม่นครับ แม่นบ่แม่นวิ่งหกตัวเดียวล้านเปอร์เซ็นต์
วันนี้เด้วิ่งหยังพ่อ
วิ่งสามร่องเจ็ดตัว
สามมาเป็นล้านบ่
มาเป็นล้าน
เบ้ย
คันวิ่ง งบหน่อยทุนหน่อยสามตัวเดียว
สามหยัง
นะ
จับคู่ให้แน่
จับคู่กับสามแปดเลยครับ
สามแปดแปดสาม
แม่นสามแปดสามเจ็ดกับสามสี่เท่านี้นะ
ให้เอาไลน์ปานใดล่ะพ่อให้เอาไลน์ปานใดจ้า
นะ ไม่ เอารถ พันคูณพันรถวัน
โอ
งวดนี้แหละสีดังคักงวดนี้
้ย โอ้เอา
พันคูณพัน
เพราะว่า เน้นในคักเลย
เน้นให้คักแล้ว
มาหันไปถามลอตเตอรี่เดี๋ยวคนบ่เลี้ยวหนามากเลยบ่ซื้อน้ำหัวดอก
<laughs>
คือว่าเฮาบ่มีเงิน
อืม
บ้านอึดดอกบ้านออกง่ายดอก
แปดสามเจ็ดสามสี่
อืม
เออ
เอา
มาซื้อมาแลกก็ได้ มาประหัดเนี่ย
จำจำตัวเลขได้บ่พ่อที่พ่อให้ไว้มีตัวใดแน่จ้าเว้าสู่ฟังแหน่
เนาะ จำได้หมดแล้วครับ
มีตัวใดแน่พ่อ
ก็มีสามแปดเห็นว่า แล้วก็สามเจ็ดแล้วก็สามสี่ อยู่ล่างก็มีเจ็ดแปด เห็นบ่
เท่านี้ตัวนี้
เออ
น้อยๆแข็งๆ
นั่นเจ็ดแปดกับห้าสามห้าห้าสามนี่ล่ะห้าสามกับ อ่าเจ็ดหก
อืม
หมดแล้ว หมดเท่านี้
เขียนไม่เป็นไร
อืม
แต่ว่าเน้นตัวเดียวให้อยู่ล่าง
ตัวใด
เจ็ดแปดตัวเดียว
ล่างเจ็ดแปดโอ้ยเพิ่นบนล่างรถพ่อห้ามันขึ้นบนแน่มันสิบ่ได้ดิ
เมื่อ แมนแมนเอาให้เน้นเอาเลยมีเท่านั้นหนึ่งวันน่ะ อาจารย์ได้กระสร้างเรื่องบัตร เศร้ามั่วซั่วแล้ว
อืม
คือเว้าคอยแท้เนาะพี่น้องได้ยินบ่เนาะ
ป้าโทษบอกปานนี้ว่าบอกคอยเยอะ
เด้อจ้าพ่อกับ กาแฟจิบไปน้ำก็ได้เที่ยเมีย
แล้วสิสมัคร
อืม
บอกปานนี้ว่าบอกคอย
โอ้เว้าว่าได้ แล้วสิสมัคร
วันนี้ก็เป็นหูหนวกกันนะ
สิจะมักบ่
อืม อืม
แต่เจ้าว่านะดังๆนะ เลขพ่อใหญ่ปรีชามาแล้วว่า
เออวางสั่นได้ไหมเว้าอีกด้วยล่ะพ่อ
โอ้ จังซี่ล่ะ
ตัวแรก
อ่ะ
สองสามแปดวัน
เอ
เออ
เอ
อ
ดังทีละ
อจั่งซี้ล่ะจั่งซี้
ให้
สี่ได้ไหม
ล่ะ
ให้ตกใจแต่ว่ารถนะ ว่าอยากดังไร
พ่ออีพ่อเมื่อย
เออ
จั่งซี้เลยวั่งหนึ่งหั้นพ่อ
ฮะ
มาคือวางหันอีกด้วยล่ะพ่อ
จั่งซี้เลย
เออจะบอกดูแล้วมันจะค่อยอย่าง
<laughs>
รอดอก อันบ่เสียเอาตัวเก่ามาโซ่เบิ่งนั่นหยัง มันบ่มีศูนย์เจ็ดบ่
โอ้ย่านพี่น้องบ่เสียบ่เพิ่นเสียอยู่พ่อปีซ่าเรามีศูนย์เจ็ดอีหลีล่ะ
อืม อืม
แล้วข่อยไป หลงระเริงนำมัน
แต่ว่ามันผิดแต่ว่าเลขเด่นหกไปจับเอาตัวอื่นนั่นติวังหนึ่งหันน่ะ
ไปลงละเรื่องนี่แล้ว
เด่นหกก็มีหกนี่เด้
หกเป็นหยัง
พ่อ
ฮะ
คิดว่าสิฝันอีกบ่นี่
วันนี้ได้ก็คือเก่า
บ้านนี้
แม่น
ปู่ให้คักแล้ว
ฮักแล้ว
เมื่อนั้นปู่มาวางใดก็เมื่อมาให้สองตัว
เมื่อเมื่อแรกบ่
จ้า
เออเมื่อแรกเราก็ให้ตัวนี้แหละ เออ
อืม
เลขสูตรอุบลคนอุดรนี่แหละมันเป็นเลขสูตร ตัวที่สามเดี๋ยวคุณจะให้มึงเด้อ เออมาให้มาขึ้นนี่แหละ
อืม คือว่าปู่
ฝันมาขึ้นนี่
ปู่มากกวนจนบ่ได้หลับได้นอน
บ่ได้นอนพุ่นนี่ เป็นว่าเงินกินกับ ลุกขึ้น กินกาแฟแต่ตีหนึ่งเนาะ
บู๊
ลุกแต่ตีหนึ่งพุ่นนี่
ย ปู่กวนบ่
วันเนอะ
ควรอยากบอกบ่พ่อ
วันอยากบอกกันแล้ว
อืม
ฝันแล้ว
อืม
เพิ่นมาบอกตัวใดบานนี่
เบอร์โทรใส่
เพิ่นให้สองม่านแล้ว
ภาษีเบอร์โทรใส่บ่
อืม
ให้สองเอาสองติดนั่นน่ะ
สองติดตัวใดเนี่ยพ่อ
อืม
แต่ติดสามตัวเนาะ
จ้า
สองสามแปด สองสามสี่สองสามเจ็ดเท่านี้แหละ
เท่านี้
อืม
เท่านี้แหละจบเลย
มีสามหาง
อืม
ตามหาง
สองตัวละพ่อ
สองตัวใคร สุดยอดยังไงทุนหน่อยงบหน่อยซื้อตัวเดียวเลยเจ็ดแปดเลย
โอ
โอ้้
เจ็ดแปดแขนแขน
เจ็ดแปดนี่
เจ็ดแปดครับสามห้าบอกให้หาสามเขียนมาหัน
เลย
จ้า
เออ
เอาพ่อยกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งครบบ่นี่
ครับเป็น ครับเจ็ดหกเออ
ครบบ่เบิ่ง
ตรวจตรวจ
วิ่งสามลองเจ็ดเนาะ
พอปีซ่าเพิ่นตรวจ
สุดยอด
เอาเอาชั่วๆเด้อพ่อ
เออ นี่เจ้าเฮ็ดไว้ครบแล้ว
ตัวใดบ่ครบบอกได้จ้า
ถูกต้อง ชุดสามตัวนี้เป็นบนแม่นบ่พ่อ
เป็นบนครับเป็นบน
ครับให้พี่น้องเพิ่นตัดเอา
เนี่ยตัดเอาเด้อ
อืม แต่ว่าหลักร้อยพ่อเนี่ยเอาสอง
เบิ่ง แม่นเด้อ เบิ่งอยู่ล่างนี่มาคักบ่มาคักนั่น
อืม
วงให้หางเดียวเลย
เออ
เจ็ดแปดรถว่า
บนบวกล่างรถพ่อเอาหัน
อืม
บนล่างรถ
มาบัดนี้
เอาอันไม้ผูกมือเพิ่นเบิ่งบาด
โซ่ได้บ่
โอ
ครับโซเล้ย
โชว์เลยค่ะโอ้แคนเป็นแคน
โอ เค
ขันบ่หันมาพี่น้องเพิ่นบ่เห็นดิ
ตัดปะ
แนวทางความฝันพ่อปรีชา
ตัดปะ ตัด
เอานิ่งๆไว้ก่อน
ฝันเด็ด
นิ่ง
เอา
อืม
แป๊บนึงพ่อพ่อ
นี่ก็
นิ่งไว้แล้วก่อน
พ่อปีชาฝันเด็ดแล้ว
เดี๋ยว ได้
ตัวใดตัวบักสุดยอดพ่อ
บอกสุดยอดคือสองสามแปดนะครับ
สองสามแปด
สองตัวเด้
สองตัวกับ เจ็ดแปดนะครับ
อ๋อนี่คือบักสุดยอดเด้อพี่น้อง
แปด โอ้แขนแขนของเราอีหลีตัวนี้
บักสุดยอด
ใช่ครับ
มาทั้งพี่บ้านี้
โอ้มาทางนี้เพิ่นเพิ่น
บักสุดยอด
สุดยอดนะครับ
สุดยอดตัวใดก็พ่อ
อ่าสุดยอดก็สองสามแปดนะครับ สองตัวก็เจ็ดแปด
สุดยอด
สุดยอด
พอดีพองามเด้อ
สุดยอด
ครับพี่น้องก็เป็นแนวทางของพ่อปรีชาก็นำไปพิจารณาเบิ้งนะครับ มักกะจัดขัดกะพานท้ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกๆท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ